สวัสดีครับวันนี้ กินผัดหนูกันครับ พี่ครับพี่นะ ขั่วหนูครับวันนี้พี่น้อง แซ่บบ่ครับ มากินนำกันเด้อครับวันนี้ ขั่วหนูนา มันๆครับ เดี๋ยวถามเบื้องตอนแล้วครับวันนี้ บ๊ายบายครับ <laughs> มาเด้อครับวันนี้เสร็จแล้วครับสุกแล้ว เบื้องสีสันพี่น้อง ขั่วหนูครับ ให้เบิ่งใกล้ๆครับ ขั่วหนูนาครับ ย่างปลาก็มีนะครับย่างปลา อืม น้ำตัวเลียอีกหน่อยพี่น้องเพียกินบ่เบิดเพียอุ่น เอาละครับมากินนำกันครับผม